เราก็รู้สึกว่าทำอะไรไปหลายอย่างมากแล้วก็เลยแบบรู้สึกแบบอยากได้ของหวานนะคะแล้วบังเอิญนะคะบังเอิญบังเอิญกุ้งมีกะทินะคะบังเอิญกุ้งมีกะทิแล้วก็บังเอิญว่ากุ้งมีน้ําใบเตยนะคะปกติเวลากุ้งจะทําขนมเนี่ยกุ้งจะซื้อใบเตยสดมานะคะเพราะว่ามันก็มีขายที่ร้านจีนแะคะ่ะใบเตยสดนะคะแล้วก็บางทีเวลากุ้งซื้อมาเนี่ยกุ้งอยากกุ้งอยากจะทําอะไรสักอย่างเสร็จแล้วกุ้งไม่มีเวลา ใบเตยมันก็จะเน่าค่ะอีกแบบวันสองสามวันมันก็เน่าทีนี้กุ้งก็เลยลองใช้ใบเตยน้ำแบบนี้นะคะซึ่งเขาก็ทำเป็น Product of Thailand เลยนะคะตัวนี้กุ้งลองแล้วกลิ่นคือได้นะคะกลิ่นคือได้รสชาติแต่รสช,ชาติอย่างบอกว่าใบาเตยมันไม่มีรสชาติเนาะมันก็จะกลิ่นกุ้งโอเคแหละสีก็โอเคแล้วก็ส่วนกระทินะคะกุ้งลองมาประมาณ3ยี่ห้อนะยี่ห้อนี้เวิร์กสุดสำหรับกุ้งนะเพราะว่า กุ้งรู้สึกว่าอันนี้มันเนื้อ,อน้ํามันเนียนแล้วก็ข้นมากๆนะคะแล้วกลิ่นก็หอมด้วยนะกุ้งลองมาทีนี้กุ้งก็เลยใช้ทั้งทําขนมแล้วก็ทําอาหารเลยนะคะแล้วก็บังเอิญน,นะคะว่าเราก็มีมีวุ้นมีผงวุ้นค่ะน้องคุณ o ม่ใอาดเดดเดดดูเอาใส่โกซีไปดดแล้วก็บังเอิญว่าเรามีผงวุ้นนะคะเราก็เลยจะมาทํานะคะ วุ้นกระทิวุ้นอะไรนะเขาเรียกกระทิใบเตยนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหน้าตากระทิใบเตยของกุ๊กออกมามันจะเป็นยังไงนะคะอยากทานของหวานาวน่ารักตอนนี้ตามเงินมาเลยค่ะ กุ้งค่อยๆใส่เพราะว่ากุ้งชั้นล่างดูเหมือนมันจะยังไม่ไม่แข็งมากนะคะกุ้งกลัวมันทะลุ บ่อยนะคะมันจะยี่สิบคูณยี่สิบนะคะเซนนะมันก็เลยจะกะพอดีทุกครั้งเวลาพุ่งทำอะไรมันจะเป๊ะเลยเพราะว่าทำบ่อยนะคะตอนนี้เราก็จะปล่อยให้มันเซตตัวก่อนนะคะให้มันแข็งตัวก่อนจ้าแมนดิงเลยนี่คือหนึ่งถาดนะคะหนึ่งถา พ่อลูกทำพ่อลูกอยู่นู่นอีกแล้วเดี๋ยวปุ้งจะให้ไปดูพ่อลูกนะ w h a t h a p p n e นอันนี้ w h a t s a p WhatsApp เจ t ลี่ s อ้นั่นฝน o กแล้วนั่ i n น n ก What happened Dad Maybe it was because it was closed up or something. Oh. I started coughing and then Maddie started coughing. Maybe just some. It was like chlorine gas or something. Yeah, yeah. Okay. who's was raining, eh? It's not nice, though. It, next time, like tomorrow, mm -hmm. if the kids use it, I'll turn the bubbles on for half an hour. Maybe it's something gonna, like a gas or something? Oh. และนี่ก็คือ,อวุ้นที่เราทํากันไว้เมื่อวานนะคะเมื่อวานกุ้งทําไว้ตอนก่อนนอนเนาะแล้วกุ้งก็ทิ้งไว้เลยให้เซตตัวแล้วตอนเช้ากุ้งก็จะมาตัดทีเดียวเดี๋ยวมาตัดกันค่ะ Don't ชั้นหนามากเลยค่ะจะบอกว่ากลิ่นใบเตยหอมมากๆนี่คุงตัดออกมาแล้วแต่มันไม่เหมือนไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่พอคุ้งใส่กุ้งแบบตอนเซตตัวมันมันมันเหมือนกับแข็งไปเนาะว้าวฮันนี่ do you know what i think to make this perfect i have to have one more espresso <laughs> do this whoops mm. slippery isn't it hi what oh mm. I have, this first. I have this first and then i mm a do you want to try this one too? Little bun? Maybe little one. Oh, little teeny, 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 teeny mm, bun. It's yummy, Maddie. Ah. Oh. What's he gonna do? What's he gonna do? Sticker on my arm. So that's the first tattoo, like a uh, sun. It's actually Big Sky, Montana. Oh, okay. So this is the mountain and this is the sky. So only like, only small one. Yep. For start. Mm -hmm. And the problem was it looked like somebody put a sticker on my arm. Mm -hmm. uh, and because you're... Then I put the apple tree here and I had three apples. One, two, three for my three children. Mm -hmm. And as you can see, I have four apples. Mm -hmm. So I put another little apple for Maddie. years เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเอาพริกนะคะที่บ้านนี่ที่กุ้งปลูกไว้แล้วมันดกมันดกมากเลยอ่ะเดี๋ยวกุ้งจะเอาไปแบ่งให้พี่ๆคนไทยที่อยู่แถวแถวนี้นะคะนี่มันไม่ได้เหี่ยวนะแต่ว่าตอนมันขึ้นมันเอียงไงต้นมันเอียงเพอเราเอามาใส่กระถางมันตรงมันก็เลยเหมือนนอนเนี่ยต้นมันดกมากนะกุ้งจะแบ่งให้พี่เขาแล้ววันนี้นะคะจะเอาวุ้นนะคะไปฝากเพื่อนด้วยนะคะให้เพื่อนชิมนะคะเพื่อน เพื่อนร่วมงานนะคะให้เพื่อนชิมเดี๋ยวเอาพริกไปเอาให้เขาก่อนเฮ้ยรู้สึกวันนี้หอบหอมแต่เช้าเลย All day <Yes. S 3> You wanna give to you oh, uh, How many gifts you giving to me What is this uh The passion uh, coconut <Yes. S 3> milk jelly Who made t h e s e Oh of course me Come on <laughs> So here I am, hard at work, mm -hmm. and I'm sampling toys, uh, Is this a dessert? Yes, Thai dessert. Okay. So let's take a look carefully. They have two layers. There is two layers mm -hmm. of fun. <laughs> what is this Poi? It's the potted, They're like a potted leaf, like a little bit green. Like a plant base. Yeah, and then they can smell. Probably, only smell. And this is coconut. Milk. Coconut milk. Coconut milk. Mm -hmm. Do I have to eat at the same time? Sure. Yeah, it's just right. You like sweet? Oh, I like it. Mm. I know because only you they can have my Thai dessert. <laughs> That's really good. You can save for after your lunch. Do I get to eat all of these? You have to save after your lunch, is better. Okay, I'll hold on to it. It's very good. Yeah. I like the the green part. This one yeah the Parmesan. They, they smell really good so sometimes i make with uh, water with huh? water with ice oh my god tasty after you have some lunch some meal, you just feel like oh my god <sighs> fresh so how do you how do you make it into a jelly like this no i like this i like the coconut i, I love coconut i have to make a coffee right now but that, that's really good It's really good i really <laughs> enjoyed it next weekend it was okay it was uh, a little bit busy I was busy fixing outboard motors but uh, it was good I got to play with all the bulbs that I was fixing so good. it was fun thumbs up don't forget Watch my videos and click the thumbs up goodbye